กลัวคนว่ารวย หม่ำไม่ให้ใครเห็นบ้าน อาย นั่งแต่รถกระบะ ไม่เคยใช้มือถือ ความในใจตลกร้อยล้านพันล้าน หม่ำ จ๊กมก เปิดใจล่าสุดในรายการแฉว่า เคยคิดอายุ 60 ก็ไม่อยากอยู่แล้ว แต่พอมีหลาน ตอนป่วยจะเข้าห้อง เพราะเราปวดท้องมาก โดนมอร์ฟีน ปวดมากจนไม่รู้เรื่องแล้ว ถามเอ็มลูกสาว ตอนนั้นกำลังท้อง 5-6 เดือน ตั้งชื่อหลานว่าอะไร เขาไม่บอก เขาคงอยากให้หายออกมาเห็นหลาน เราคิดว่าเราจะไม่หาย ไม่ได้ออกมาแล้ว คิดว่าตัวเองจะตาย เพราะไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ไม่เคยป่วยขนาดนั้น เป็นไวรัสตับ ไวรัสบี เราดื่มบ่อยด้วย ปวดท้องถึงหลัง บอกลูกเขยให้พาไปโรงพยาบาล หมอบอกตับบวม ครั้งแรกที่เจ้าตัวป่วยหนัก จนคิดว่าไม่รอดส่วนความรักเมีย ตลกซุปตา เผยเลิกเจ้าชู้ เลิกมีเมียน้อยแล้ว ทำทุกอย่างที่เป็นความสุขเมียแล้วตอนนี้ เผยถึงตอนพาเมียเข้าช็อปกระเป๋าหรูชาแนลห้างดัง หม่ำบอกไม่ได้พาไป เมียลากเข้าไป เราไม่อยากเข้า รู้ว่ามันต้องมี 3-4 แสนขึ้นไป เล่นตลกทั้งปีกว่าจะได้ซื้อสดเพราะไม่ชอบเขียนเช็ค เราลายมือไม่สวย บางทีมันรู้ว่าเราจะเบิกเงินไปใช้ มันก็จะแกล้งพาไปซื้อโน่นนี่ เราก็ต้องไปเบิกเงินสดมาใหม่อีก ส่วนเรื่องไม่ยอมเปิดบ้านให้ใครได้เห็นนั้น หม่ำเปิดใจว่า กลัวคนคิดว่า หม่ำบ้านมึงรวย นั่งรถอะไรก็ตาม ชอบนั่งรถกระบะ ผมว่าผมไม่ควรนั่งรถที่มียี่ห้อ ผมอายด้วยเมื่อถามว่าจะอายทำไมเราประสบความสำเร็จเสียอีก หม่ำบอกผมไม่เคยคิดแบบนั้น ผมคิดว่าผมเป็นผม บางทีก็นั่งแท็กซี่ โทรศัพท์ก็ไม่เคยใช้ ไม่พกโทรศัพท์ ถึงตอนนี้ก็ไม่มีโทรศัพท์ โทรศัพท์ของเมีย ผมยังใช้ไม่เป็นเลย ใครอยากติดต่อผม มี 6-7 คน โทรมาหาคนนี้ไม่ได้ โทรหาอีกคน ติดตามเป็นชุดๆ ผมไม่มีเพจเฟซบุ๊กที่เห็นของปลอมหมด มีแต่ไอจีเมีย และมี YouTube ช่องเพลงบั้งไฟเพเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ